สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaja Siri จ๊ะจ๋า in เบลเยียมค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็พาพี่น้องทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่เมืองสปาที่ประเทศเบลเยียมค่ะ ก็สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้จ๊ะจ๋าก็ลงนะคะ ลงกระเช้าไฟฟ้านะคะ ในกระเช้าก็จะมีเจลล้างมือให้ด้วย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะ ลงรถกระเช้านะคะ ก็เดินลงบันไดนะคะ ก็จะมีบันไดให้ลงนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่อยู่ประเทศเบลเยียมที่ยังไม่เคยมานะคะ ก็มาเที่ยวนะคะจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thank you everyone นะคะ for watching my video. Goodbye นะคะ See you next video นะคะ.